เมื่อ2 ปีก่อน เคยมีเหตุการณ์แบบเดียวกัน ก็ คิม ทิมมี่ กับผู้รู้เป็นหนึ่ง และ คนนี้ชื่อว่ายุทธ ทั้งสองคนนี้ก็มีข้อหาแต่ทิมมี่มีข้อหา นี่นะที่ข้อหาครั้งที่สองนะ เออ เฮ้ย ทิมมี่ตอนรู้สึกกันบ้างเหรอที่เกิดจะโดนเข้าคุกรอบสอง เออไม่ค่อยดีเลยแฮะ อ่ะ ก็ขอกราบสวัสดีครับหรือช่องเกมเมอร์สิครับ ในซีรีส์การสร้างความทรงจำ ก็ EP นี้ก็เคยเป็น EP ที่8ที่ ธรรมดาแหละ โอ้เดี๋ยวนะคุณมาทำอะไรบ้านฉันโอ้ก็ว่าดี เอ้ยออกไปเลย โอ้ยผมอะไรไม่รู้ เฮ้ยก็ต้องทำงานบ้างแหละ เดี๋ยวนะที่เราไม่ได้ทำงานมาเลยเหรอ อ่ะก็โดนหัวหน้าเกินดิถ้าไม่ทำงานนั้นอะ แล้วเราไม่เปิดช่องเหรอเออมาหรือเปิด เออเปิดไปเลยเดี๋ยว อ่า อุ้ยอยู่นะ โอ้ช่วยคุณเดินแล้วช่วยคุณเดินแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ้ยได้เหรอแล้วคุณได้ไง ก็ชอบไปทำอีเวนต์แบบต่อบล็อกมาแบบได้ของรางวัลชั้นที่หนึ่งด้วย จากการได้ PX เหล็กนะ เบกาเฮ้ย PX เหล็กเหรอ เป็นไงล่ะ คงอีกได้บ้างอ่ะจะได้คุณ ได้ไอเนี่ยคุณเหล็กคุณเหล็กดี เอาล่ะ มาได้เอาสเอาส่วน มันก็ซอยนะแกไม่ต้องได้เงินเดือน ถึงได้คุณให้ได้เยอะก็เถอะอ่าครับ เออ เออนี่ก็ดีก็จริงแหละแต่ได้เด็กมากกว่าได้เหล็ก เนื้อทองอ่ะอุ๊ย เออ ทำมาเรื่อยๆฮะ คือสิ่งที่คิดดีมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ทำงานเนาะก็จะมีอะไรพูดมากมากกว่า แถมคนละแถมเราก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดได้พูดได้เฮ้ยเพียงจะพังแล้วอะ เฮ้ยที่คุณหินเองนะ อ่า ก็พังสิ เออลืม เออหัวหน้าหัวหน้าเลยมาสามก้อนนะ อยู่บอกเลยเฮ้ย อ่าต้องไปซื้อมาอีก เฮ้ยหัวหน้าขอไปซื้อมานะโอเค โอ้ยมันไม่ค่อยมีอะไรน่าพูดอะไรก็เลยแบบคิดว่าก็ธรรมดาแหละ นะ อ่า ขอไปหมดเลยเอามาให้หมด เดี๋ยวนะนี่นะมีอะไรมาเนี่ย หัวหน้าพอดีว่ามีมาอ่านอะไรไม่ได้เมาเลย ก็ได้สงสัยจัง ตายไม่ได้บอกนะว่าแบบไหนอ่ะก็เอามาที่ฉันพอมีพอตั้งได้พอแต่ไว้ มีทั้งว่าแบบไม่ได้อ่านกับมาไม่ได้อ่านแล้ว เออขอบคุณมาก นะ เออ เอาซะดื้อๆก็ขอโทษเลยกันนะ เออ ก็คิดในช่องเรามันเป็นแต่ธรรมดากัน ก็บอกคุณดูแล้วนะว่าอย่าข้ามอะไรกับซีรีส์นะที่เราทำนะเพราะไม่ใช่ซีรีส์แบบยูทูบเบอร์คนดังนะ แถมแล้วก็เอาบนบาทแล้วก็บนได้อะไรประมาณนี้ได้ แล้วพูดอะไรคนเดียวอ่ะ เออขอโทษนะที่พูดอะไรคนเดียวพอดีว่า มันก็เก่าแหละที่มีใครพูดอ่ะด้วยอ่ะ นะ ด้วยเก่าเหรอ ก็ใช่อ่ะไม่มีแบบคนสมุนก็ จะหาตังค์ไปซื้ออยู่ โห มันแพงนะ เออแพงแหละ แต่ก็มีเรื่องที่ถูกอยู่นะ โอเค อ่าได้แล้วนะเออช่วย ครับเพื่อจะได้วะเนี่ย อ่าจะเสร็จละ แล้วแค่เก้าก้อนอีก ก็เราใช้ไฟบูอะไรดีวะ อ่า หัวหน้าผมมีแค่15เหล็กสักก้อนกับหินดือแปะหินรูเผาก็15ก้อน ก็ได้ ทำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ผมไม่ทำกันมากกว่านี้แล้วอะเดี๋ยวกลัวว่าพี่จะพัก โอเค งั้น ก็วางใจเลยโอเคครับ ฮ่าย นี่นายเป็นไรเนี่ยมาบ้านฉันก็เป็นกิเลสเหรอ ก็คนเราอ่ะมันเล่นซื้อไม้หมดจะไม่ดูคิดได้อย่างนะว่าแล้วตอนเวลาซื้อข้าวอ่ะหาอะไรกินเนี่ย นายไม่ต้องมาขอฉันนะ ถึงฉันจะ พูดลงเป็นหนึ่งก็เถอะ แต่ฉันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ โอเค อ่า ถ้าเราเกิดหาเงินก็มีอีเวนต์มาใหม่นะ ก็ให้สร้าง ฮะให้สร้างเหรอ ก็ตรงที่เรากับนายเจอกันครั้งแรกอะ โอเค ก็เราไปดูแล้วกัน ก็เหมือนเขาจะให้สร้างพวก ของที่ตัวเองนั้นอยากได้นะ เอาละสิ่งที่ทุกคนอยากได้จงสร้างมาและจงขายมันซะให้แก่พวกเรา คุณละปูน อะ แล้วก็หาเงินเหรอ ก็ใช่แหละเห็นสภาพนี้ก็น่าจะรู้นะ เออ เอาละเริ่มเวลาสร้างได้ สาม สอง หนึ่ง ไป เออ เอาละ มันก็นะธรรมดาแหละ อือ อ่า สีดำ อืม อุ๊ยเดี๋ยวนะบ้าน่ะ นายเรื่องของใหญ่เลยเหรอ ก็ชอบดีเนาะฉันชอบแบรนด์ของคนนี้อะ เฮ้ยแต่ตัวของคนนี้น่ะถ้าในความเป็นจริงอะมันราคาแพงนะ โอ้ยถึงมันจะใช้เหรียญทอง240เหรียญทองเถอะ โอ้โหจะแพงใช่แต่ละเล่นใหญ่เกินไปไหม จะมีใครคนไหนวะที่กล้ายอมเปย์แบบเพื่อซื้ออันเนี้ยแบบสไตล์คล้ายกันอะแต่แค่มีดีไซน์นิดหน่อยอะ เออฉันรู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน เดี๋ยวว่า ใช่ หมวกใบนี้มัน เออ ก็แน่ละถึงหมวกใบนี้จะราคา360ก็เถอะ เอ้ย316เถอะ โอ้ย แพงนะ เหลือเงินก็จริงแต่ว่าพวกความสามารถก็ดีอยู่สามารถรักษาได้ อ่า เอาละทุกคนได้รายงานกันแล้วนะ ฝันดีนะฝันดี ไม่มีแต่คนเลือกเอาของแพงเลยนะ รู้แล้วว่าสั่งของเราแพงเหมือนกันอะแต่ของนผสมของนั้นเนี่ยไอ้ตั๋วคอนเสิร์ตนั่นอะโอ้โหไม่น่าเชื่อ ว่าฟิวจะกล้าเอา อ่า แต่ก็ขอ เอาล่ะโชว์ก็เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นรอบสอง เออคุณลูก ดีหน่อยก็จะตีโค้งได้เลยเนี่ย รอบสองเอ้ยไม่เอาไปตีโค้งไปตีโค้ง ดีนะพวกเราก็เคยเจอ กันได้อยู่บางครั้งตอนที่นายออกไปได้อะ โอ้ย วันหลังอะนายก็หัดเก็บของบ้างก็ได้นะวันแต่รีบกลับบ้าน นี่แต่ที่เราไปไหนดิฮันนี่ได้อะ ก็วัฒนธรรมการอะไรนะ โอ้โห สุขภาพพูดได้นะ แย่ เอาละ ก็จะนอนละอือ ก็จะหาอะไรเดิน อ่ะไม่รู้ว่าตอนเช้ามีอะไรกินไหมเนี่ย เอาล่ะ ก็ขอจะคีท่านผู้ชม GG Easy ก็ที่คิดสั้น เออ บ๊ายบาย